Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode Goodday Station Podcast ตอนพิเศษ Foodtime Stories เรื่องราวดีๆ จากมื้ออาหาร สวัสดีค่ะ episode ที่ ห้า ตอน Foodtime Stories เรื่องราวดีๆ จากมื้ออาหาร คุณอยู่กับดิฉัน ฤษดาสินสถิต สำหรับ episode สี่ ก่อนหน้านี้ คุณผู้ฟังได้เต็มอิ่มกับเรื่องราวของอาหารกับศิลปะกันหรือยังคะ ถ้ายังใน episode นี้ มื้ออาหารที่เราจะนำมาเสิร์ฟต่อไปเนี่ย จะเป็นเมนูสุดฮิตจากภาพยนตร์เรื่องต่างๆ นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไรจากภาพยนตร์เรื่องอะไร งั้นเราลองไปชิม เอ้ย ไปฟังกันเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่เป็นเสียงอะไรที่เกี่ยวกับเวทมนต์ไหมนะ คุณผู้ฟังทายออกหรือเปล่าว่าภาพยนตร์ที่เรานำมาในวันนี้คือเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง ไหนใครเป็นชาวโลกเวทมนต์กันบ้างคะ แต่สำหรับมาเกิลที่ไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะเมนูสุดฮิตเนี่ย เป็นเมนูที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา หรืออาจจะเคยกินกันมาก่อนแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันมีที่มามาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ โดยแน่นอนว่ามีหลายเมนูที่น่ากินสุดๆ จนเราก็อยากจะลองชิมสักครั้งเหมือนกัน เปิดด้วยเมนูแรก บัตเตอร์เบียร์ ใช่ค่ะ บัตเตอร์เบียร์ที่หลายคนอาจจะเคยทาน ซึ่งจริงๆมีต้นกำเนิดมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตในโลกเวทมนต์ที่สร้างโดย เจ เค Rowling และเธอยังบอกอีกว่าเธอจินตนาการรสชาติว่ามันคล้ายรสสัมผัสของบัตเตอร์สกอต รสหวานแบบน้ำตาลผสมเนยที่มีความเลี่ยนนิดหน่อย โดยอ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสาร Bon Appetit ในปี คศสองพันสอง ค่ะ บัตเตอร์เบียร์เรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ปรากฏอยู่ในหลายๆฉากในเรื่อง โดยจะเป็นเครื่องดื่มสีเหลือง มีฟองฟู่ รสชาติมีความซ่า ผสมกับแอลกอฮอล์เล็กน้อย โดยรวมแล้วคล้ายกับลักษณะของเบียร์เลยค่ะ แต่มีรสชาติหวานหอมเนย เขาจึงเรียกว่าบัตเตอร์เบียร์นั่นเอง แต่เอ๊ะ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า ผสมแอลกอฮอล์แล้วถ้าดื่มเนี่ยจะทำให้มึนเมาได้ไหม คำตอบก็คือ ไม่เมาค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นพ่อมดแม่มด แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นเอลฟ์ประจำบ้าน อาจจะทำให้เกิดอาการมึนเมาได้นั่นเอง แล้วการหาซื้อนั้นก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงไปที่ร้านไม้กวาดสามอัน ในหมู่บ้านฮอกส์มีด มีทั้งแบบร้อนและแบบเย็น โดยแบบเย็นเนี่ยจะบรรจุใส่ขวด ครั้งหนึ่งศาสตราจารย์ลูปินเคยให้แฮร์รี่ดื่มในระหว่างที่สอนแฮร์รี่เสกคาถาผู้พิทักษ์ ปรากฏในแฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัซคาบันบรรทัดที่สิบสอง นอกจากนี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์บรรทัดที่สิบหก หน้าสี่ร้อยสิบสี่ ยังบอกว่าขายที่ร้านหัวหมู ในหมู่บ้านฮอกส์มีดเช่นเดียวกัน โดยบัตเตอร์เบียร์ยังถูกใช้เป็นเครื่องดื่มเพื่อการเฉลิมฉลองอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานคืนประกาศผลชื่อตัวแทนที่เข้าแข่งขันการประลองเวทไตรภาคี และอีกครั้งในการฉลองให้กับที่หนึ่งจากการแข่งขันภารกิจแรก รวมถึงงานเลี้ยงเต้นรำวันคริสต์มาสอีกด้วย จากในภาคที่สี่ แฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังพอจะจินตนาการรสชาติของมันออกไหมคะ แต่ก็น่าเสียดายที่บัตเตอร์เบียร์ลิขสิทธิ์แท้ มีจัดจำหน่ายเฉพาะที่ Warner Brothers Studio Tour และสวนสนุก Universal Studios เท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของอาหารในโลกเวทมนต์เนี่ย น่าค้นหาสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องราวอาหารกับอะไรอีก คุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไป หรือเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube Spotify และ Facebook Goodday Station แล้วพบกันใหม่
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน